แวะนิดนึงแอบแวะเอกชัยสาลี่นะเป็นเรียกว่าเป็นตำนานดีกว่าเป็นร้านในตำนานนะคะเดี๋ยวพี่พาดูเมื่อกี้แอบคุยกับน้องเขาแล้วด้วย น้องสุขจาก
เอกชัยค่ะ
เอกชัยสาลี่ส่งเข้าประกวด
สุพรรณ อ๋อ
ณจุดนี้อะไรเด่นบ้างตรงเนี้ย
ซาลาเปา
จริงๆซาลาเปานี่เป็นของที่เหมือนง่ายนะแต่จริงๆยากนะถ้าแป้งไม่ดีก็คือไม่อร่อยเลยนะแต่ว่าอันนี้พี่ดูแล้วดูทรงแล้วแป้งบางเนาะบอกก่อนเป็นความลับของเอกชัยที่ไม่มีใครรู้ คืออะไรรู้ป่ะสูตรเนี้ยเป็นไส้หมูแดงเกิดก่อนที่จะทำสาลี่อีกเป็นสูตรเก่าของคุณยายคุณแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่งต่อกันมาเพราะนั้นเขาก็เลยเก็บสูตรนี้ไว้น่าสนใจนะมันมี story เนาะ
ค่ะ
ชิมเลย สูโมบอกก็ไม่รู้
อร่อย
อร่อย จริง
อร่อยไหม
หอม
หอม
หอมจริงดีจริงคนละแบบกับที่ฮ่องกง แต่อันนี้แบบมีกลิ่นสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
มีความเป็นไทยด้วยเอ้ยพี่ว่าถึงดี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 อันนี้แนะนำที่เอกชัยมีอันนี้ด้วยชื่อว่าสวนรวยฝัน
ส่วนเร เจ้าของก็คือว่าคุณพรนะคะค่อนข้างจะรักสุขภาพเลยค่ะเขาก็เลย
คุณพรเจ้าของ
อยากมี สิทธิผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผักปลอดสารพิษเอาไว้ส่งต่อให้กับ
ดีอันนี้พี่ว่าเป็นแนวคิดของการส่งต่อเรื่องดีๆเนาะพี่พรเจ้าของของเอกชัยสาลี่เนี่ยแกน่ารักนะคือแกดูเป็นคนดูแลสุขภาพใช่ไหมแต่ก็จะมีปลูกผักขึ้นมาเป็นผักปลอดสารพิษอะแล้วก็ความที่ตัวเองดูแลสุขภาพเนาะก็อยากจะส่งต่อเรื่องดีๆเนี่ยให้กับ
ลูกค้า ใช่ ใช่ ใช่
ลูกค้าด้วยคือการทำธุรกิจเนี่ยนอกจากการมองเรื่องของเม็ดเงินเป็นหลักอะพี่ว่าถ้าเรามองเรื่องการส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูกค้าด้วยคือมองข้ามช็อตไปเลยนะคือลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้อย่างนี้เนาะอันนี้ดีนะพี่ว่าดีนะแสดงว่าเจ้าของที่นี่เป็นคนที่แบบหัวใจอบอุ่นเนาะ